สวัสดีครับ <coughs> อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ผู้ที่กำลังผิดหวังหรือว่าผู้ที่กำลังมีความทุกข์ ก็ให้เบิ่งผมนะครับ เวลาว่างๆผมก็สิไปปลดปล่อยครับพาครอบครัวพาลูกพาเมียไป เดินทางมั่งนะครับ เพราะว่า คือว่านะครับคนไกลบ้านคือเรานะครับแล้วก็มาเบิ่งระหว่างทางนะครับ ที่ผมขับรถไปท่องเที่ยว เมื่อ วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากอ้ายฝากน้องนะครับ รู้สึกว่า หลายผู้หลายคนบ่เคยเห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับข้างทาง จาก ผมสิไปอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ แต่ว่าด้วยการบันทึกของโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มันค่อนข้างที่สิ อันนั้นมันก็เลยตัดบ่สามารถตัดต่อให้ได้ยาวไปหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็พยายามสิเก็บมาฝากอ้ายฝากน้อง ผู้อยู่ ผู้มาเฮ็ดงานไกลบ้านไกลเมืองคือตัวของกับผมเนี่ยนะครับ ลูกอีสานที่จากบ้านจากเมืองมาเพื่อที่สิมา หาการหางานทำอยู่ในเมืองหลวงนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีช่วงที่ปลดปล่อยกับชีวิตบ้าง ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ อาทิตย์นี้ก็ได้ไปอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ จาก ลาดหญ้าไปศรีสวัสดิ์นะครับ มันจะมีบรรยากาศที่ ช่วงสั้นๆนะครับ เก็บมาฝากมันบ่สามารถบันทึกลงได้หลายกว่านี้นะครับ ก็อาจจะเป็น คลิปต่อไปที่ผมจะเอาวิดีโอต่อเนื่องมาลงเพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีของผมมันยังบ่เพียงพอนะครับ แต่ว่าก็พยายามเก็บเกี่ยวมาฝากอ้ายฝากน้อง ก็จั่งซี้ล่ะครับเห็นบ่ข้างทางถือว่าสวยงาม ธรรมชาตินะครับ ผมขับรถกลับ ภาคอีสานกลับบ้านผมเนี่ย สิเห็นวิวแบบนี้ก็แค่ช่วงสั้นๆนะครับ จากสระบุรีไปนะครับเราก็จะเห็นช่วงสั้นๆเห็นวิวแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่เคยคิดเคยฝันว่าผมจะได้มีโอกาสมาทางเมืองกาญนะครับทางจังหวัดกาญ ก็เลยอยากจะชวนเชิญ อ้ายน้องผู้ที่ท้อแท้ผู้ที่สิ้นหวังนะครับ ผู้ที่ ก็หาเวลาให้เจ้าของนะครับปลดปล่อยมั่งครับ อย่าเอาแต่งานผู้ลางคนก็โอ้ยเอาแต่งาน บ่มีเวลาให้เจ้าของเลยนะครับ เพราะว่าถึงจุดๆหนึ่งคือผมนี่ล่ะผมก็เบื่อเบื่องานก็ได้อยากเมืออยู่บ้านก็อยากเมือแต่มันยังเมือบ่ได้มันติดปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็เลยนี่ล่ะก็เลยอยากนำบรรยากาศมาฝากอ้ายฝากน้อง ก็จั่งใดก็ขอให้อ้ายน้อง มีความสุขนะครับสู่ผู้สู่คนกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปสั้นๆแต่ว่ามีความหมายสำหรับหลายผู้หลายคนนะครับ จริงๆอยากจะเก็บบรรยากาศให้ดีกว่านี้แต่ว่าเผอิญแฟนผมเป็นคนถ่าย ผมเป็นคนขับรถนะครับแล้วก็ใช้มือถือถ่าย เดี๋ยวโอกาสต่อไปไว้ซื้อ GoPro 7มีโปรแกรมอยู่ครับมีโปรแกรมไปซื้อ GoPro 7แล้วสิได้ ภาพสวยๆที่มุมกว้างๆกว่านี้นะครับ มาฝากอ้ายฝากน้อง ก็ บ่ทันโดนครับตอนนี้มีโครงการอยู่เก็บเงินจักหน่อยกัน ตอนนี้ยังทันได้มีเงินเนาะแต่ว่าก็ มีโอกาสไปก็สิเก็บมาฝากจั่งซี้นะครับก็อยากให้อ้ายให้น้อง ได้เห็นนำเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นไปบ่ได้ สำหรับที่ผู้ที่เพิ่นอยากไปแต่ว่าไปบ่ได้จั่งซี้ล่ะ ก็ขอให้มีกำลังแรงใจสู้ในมื้อต่อไปนะครับ จั่งใดก็ให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนให้ สู้กับเวียกกับงานได้ตลอด ถึงเราจะเป็นคนอีสานก็บ่ต้องไปใส่ใจนะครับกับคนที่เว้า ก็บ่อยากเว้าถึงนะจริงๆบ่อยากเว้าถึงแต่ว่าก็อันนิดนึง ผมก็สูนแต่ว่าผมก็เฮ็ดหยังบ่ได้ผมก็ได้แต่ เว้าแค่นี้ล่ะเนาะก็ให้ผู้อื่นเพิ่นเว้าซะ คือเราก็มาหาแหล่งท่องเที่ยวกันดีกว่า เดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับผมสิไปไส เดี๋ยวผมสิ มาแนะนำให้อ้ายให้น้องเบิ่งสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้มีความสุขนะครับ สุขหลายๆร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับผม